ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับคือตั้งแต่เช้ามาเช้ามาเช้า คือก็ ฝันของผมนะครับมันก็มีมาตั้งแต่ ดูรายการนะครับคือผมพอดูรายการรู้จัก AF ตอนประมาณ AF3 AF4 ใช่ไหมก็ดูมาแล้วก็รู้สึกว่า มองคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยแบบเฮ้ยเขาทำไมมีความสุขจังทำไมเขาแบบร้องเพลงแล้วเขาแบบทำให้ คนแบบทั้งฮอกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อยากเป็นอย่างที่คนอื่นเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ได้มาออดิชั่นพอออดิชั่นปั๊บก็เข้ารอบมาเรื่อยๆก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับก็ แต่ว่าวันแรกที่ก้าวออกมาวันแรกที่ได้ขึ้นเวทีตอนเพลงสักวันฉันจะดีพอนะครับก็จะเห็นคนนะครับคือพอเราร้องเพลงจบใช่ไหมครับคนกรี๊ด มันเหมือนในทีวี มันแบบ มันดีใจครับที่แบบที่เห็น เสียงตีนแล้วที่เห็นแบบ คนมาชอบเราแล้วก็ คือพอออกจากบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกวันที่ผมออกจากบ้านไปเนี่ย ไม่มีวันไหนที่แบบ ไปคนเดียวครับคือไปงานไปอะไรเงี้ยก็จะมีทุกคนไปจะมีแบบมีให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีครับผมว่าผมก็ขอบคุณมากจริงผมก้าวมาตรงนี้ผมไม่มีอะไรที่แบบที่มัน ลดลงคือ มันเป็นดีกว่าไอ้อันนบทองหรือไอ้ปออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนที่นั่งเรียนเฉยๆแล้วก็ได้แต่มองคนอื่นดูทีวีแล้วก็เห็นมาเชียร์นะครับแต่วันนี้ก็เห็นทุกคน เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจตลอด ก็ดีใจขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ ผมจะตอบแทนในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ผมกอดแทนทุกคน โอเค
นะครับขอบคุณน้องปอ